สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมเดี๋ยวนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวนนท์45นะครับเรามีรถดีรถสวยราคาถูกคัดสรรไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอนะก่อนอื่นนะครับลูกค้าเก่าก็จะทราบว่าผมเป็นคนทำรีวิวคลิปสดนะลูกค้าผมถ่าย take เดียวจบนะครับไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วที่สำคัญนะครับรถผมได้มาสภาพแบบไหนผมแค่ล้างสีและดูดฝุ่นนะฮะเอามารีวิวภาพสดๆชัดๆให้ลูกค้าได้รับชมกันนะฮะตำหนิมีตรงไหนผมแจ้งรายละเอียดตามความเป็นจริงทั้งหมดนะครับเดี๋ยววันนี้เอาใจรถหรูผู้บริหารอีกหนึ่งคันนะฮะลูกค้ากับ Nissan Teana นะฮะผมแจ้งก่อนนะว่า Nissan Teana มีกี่คันก็หมดนะฮะไม่เหลือค้างสต็อกเลยนะฮะเพราะว่าราคา marketing การตลาดตอนนี้นะฮะสุดเร้าใจถูกมากๆนะลูกค้าออกห้างใหม่ล้านกว่าบาทนะออกห้างใหม่ล้านกว่าบาทราคาขายมือสองนี่สะดุ้งเลยนะฮะสะดุ้งเลยนะครับลูกค้าเดี๋ยววันนี้มาพบกันนะฮะกับรถหรู VIP กับผู้บริ L นะฮะเป็นรหัส J32 นะลูกค้าเป็น My Change แล้วนะฮะเป็นโฉมเกือบใหม่แล้วนะลูกค้าได้รถเป็นปี 2012 ด้วยนะครับรถปี 2012 จดใช้งานปี 2012 นะฮะรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะฮะแก้มหน้าแก้มท้ายฝากระโปรงนะฮะฝากระโปรงหน้าท้ายไฟหน้าไฟท้ายประตูทั้งสี่ด้านคันล่างคันบนเดิมโรงงาน 100% นะฮะลูกค้าเดิมโรงงาน 100% นะฮะสีสันสวยงามทั้งคันได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะฮะลูกค้านะฮะแม็กและยางสภาพถือว่ายังโอเคนะครับสภาพถือว่าพร้อมใช้งานนะลูกค้านะฮะแก้มตะเข็บนะฮะเดิมหมดนะสีนี่ผมเคาะตรงไหนบางหมดเลยนะฮะลูกค้าทุกคลิปเนี่ยผมจะให้ลูกค้ามาดูตรงนี้ครับ ขอบยางเนี่ยคือเทียน่าเขาจะมียาง2ชั้นเห็นไหมฮะเขาจะมีงานโครเมียมและยางชั้นที่2ยังอยู่ครบนะข้างหน้าข้างหลังสวยหมดนะฮะเงาวิ้งเลยนะฮะงานโครเมียมนะฮะยางชั้น2ยังอยู่ยังนุ่มนะฮะเสาหลังคาเนี่ยฮะคานกระจกนะฮะยังดูดีนะลูกค้า นะฮะเป๊ะเลยนะฮะ คิ้วต่างๆของขอบกระจกนะฮะยังดูดีนะฮะหลังคาแลกเกอร์ไม่มีเสียนะลูกค้าแผงจิ้งหรีดด้านหน้านะครับยางชั้น2ยังอยู่ครบนะฮะข้างในนะฮะเป๊ะเลยนะฮะแผงจิ้งหรีดยังดูดีนะลูกค้าไม่มีเปิดไม่มีอ้านะครับผมเปิดราคาต้นคลิปเลยนะ ที่อื่นผมไม่ทราบว่าขายเท่าไหร่ที่ผมเช็คมาที่อื่นขายกันน่าจะ20ปลายถึง30ต้นนะครับปี12นะฮะเทียน่ากับ 200 XL นะครับผมขายเท่านี้พอนะฮะ 235,000 บาทราคาทะลุยอดแน่นอนนะครับออกรถ0 บาทไม่ต้องใช้เงินดาวน์แม้แต่บาทเดียวนะฮะลูกค้าซื้อสดลดให้นิดนึงรถทุกคันนะผมโอนให้ฟรีด้วยนะครับโอนให้ฟรีต่อภาษีทำพรบให้นะครับฟรีให้เลยนะฮะลูกค้านะฮะ องศานะครับประตูกับแก้มหน้าขวาเข้ามุมหมดนะครับเพราะว่ารถไม่เคยแกะประตูนะฮะแม้แต่นิดเดียวนะครับฝากระโปรงหน้านะฮะแก้มหน้าขวาองศานี่เนียนเป๊ะเลยนะฮะ เนียนเป๊ะเลยนะฮะลูกค้าสภาพอย่างนี้หายากด้วยนะครับ ประตูแน่นมากนะครับลูกค้านะฮะเสากลางประตูนะครับองศาชายบนยันล่างนะครับเป๊ะเลยนะครับพยายามให้ดูตำหนิตอนนี้ยังไม่เห็นตำหนิแล้วลูกค้ายังไม่เห็นตำหนินะครับ นะสภาพถือว่ายังโอเคเลย ลูกค้าสังเกตดูนะ พวกงานโครเมียมเนี่ยกันกระแทกเนี่ยคันนี้ยังดีนะ บางคันได้มาเนี่ยโครเมียมนี่เป็นรอยนะครับเพราะอันนี้มันจะเป็นตัวรับถ้าเวลาไปเปิดโดนเสานะฮะคันนี้เนียนมากนะครับ ชายหน้ายันชายหลังนะฮะคิ้วนะฮะชุดงานโครเมียมสวยมากนะครับ ลูกค้านะฮะ ประตูหลังด้านขวานะครับประตูแน่นมากนะฮะองศาประตูนะฮะเป๊ะเลยนะครับ เข้ามุมหมดทุกจุดนะฮะลูกค้าไม่มีเปิดไม่มาจะมองตรงหรือมองเฉียงก็แล้วแต่นะฮะ องศาประตูก็ยังเสมอกันหมดนะครับ นะฮะดีนะฮะลูกค้า นะกันชนท้ายกิ๊บล็อกด้านฝั่งขวาเข้ามุมเหมือนกันนะครับ องศาเป๊ะเลยนะ ไม่มีเปิดเลยนะฮะ ไฟท้ายสวยมากฮะคันนี้เป็นออโต้นะครับ ออโต้ 200 XL นะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ไฟท้ายเป็น LED แล้วนะครับ ได้เป็นสีขาวด้วยนะครับ ลูกค้าหล่อมากนะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะ ไม่ใช่เครื่อง เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะฮะลูกค้า นะไม่ใช่ 6 สูบนะครับ ประหยัดนะฮะ ชุดงานคิ้วงานโครเมียมต่างๆ โลโก้ 200 XL โลโก้นิสสัน โลโก้เทียน่านะครับ ยังอยู่ครบไม่มีลอกนะฮะ นะฮะ ฝาเปิดท้ายนี่เงาวิ้งเลยนะฮะ สปอยเลอร์หลังนะครับ กันชนท้ายพวกคิ้วงานโครเมียมดูดีหมดนะฮะ ผมยังไม่เห็นตำหนินะ ถ้ามีเนี่ยผมแจ้งนะฮะลูกค้า ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ คันนี้ได้รถสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ได้เป็นสีเดิมด้วยนะฮะ นะองศาฝากระโปรงเข้ามุมหมดนะครับ เพราะว่าฝากระโปรงไม่เคยแกะนะลูกค้า เป๊ะสีนี้ไหนนี่บางหมดเลยนะฮะ นะฮะ แก้มหลังนะฮะ ชิดนะลูกค้าเดี๋ยวให้กล้องซูมดูนะ ชิดมุมจริงนะฮะ เนียนมากนะครับ เพราะว่าไม่เคยแกะกันชนท้ายเลยนะครับ เนียนมากนะครับ ถ้าแกะมามันจะใส่มันจะไม่ได้สภาพแบบนี้นะฮะ ประตูด้านหลังนะฮะซ้าย องศาเข้ามุมเป๊ะเลยนะฮะ มือเปิดประตูนี่เงามากครับ ขอบยางดีทุกด้านนะฮะลูกค้า ชุดยางคิ้วประตูนะ ยางคิ้วประตูใหม่ทุกด้าน สีด้านใหม่หมดนะครับ โครเมียมสวยทุกด้านนะครับ กระจกเป็นกระจกเดิมเนี่ย กระจกนิสสันนะฮะ กระจกเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะฮะ กระจกเดิมนะฮะ กระจกเดิมเขาเลยนะครับ นะฮะ งานโครเมียมนะฮะ งานกันกระแทกข้างประตูก็ยังดีนะครับ นะคันนี้สีภายนอกตี 95% ขึ้นไปนะครับ ผม เลยนะ นะฮะ นะครับ เป๊ะเลยนะครับ มีตำหนิตรงนี้นิดนึงครับ รอยเบียดนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมแต้มสีให้นะครับ เดี๋ยวให้ช่างเก็บงานให้นะครับ น้อยมากเลยฮะ ถ้าไม่ก็จ้องจริงคือมอง ไฟหน้ายังดูดีนะฮะ งานคิ้วฝากระโปรงใหม่มากนะครับ นะฮะ แม็กสภาพถือว่าโอเคอยู่นะลูกค้าเป็นแม็กเดิมนะครับ แม็กเดิมโรงงานนะครับ ยางยังพอมีดอกอยู่นะฮะ สภาพถือว่าโอเคอยู่พร้อมใช้งานนะครับ ได้ไฟตัดหมอกโรงงานด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกแท้โรงงานนะฮะ ชุดกระจังหน้ายังดูดีนะฮะงานโครเมียมยังเงาวิ่งเลยนะฮะ สีนี้ตีไป 95% บวกเลยนะครับ สีคันนี้ถือว่าหล่อเลยนะฮะ หล่อมากนะครับ ได้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ด้วยนะครับ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ แจจะเป็นแบบนี้แล้วนะจะเป็น immobilizer นะครับแล้วจะเป็นกุญแจ keyless keyless คืออะไร keyless คือกรณีเราถือของเยอะๆนะลูกค้าอย่างเงี้ยเราจะล็อกรถหรือเราจะปลดล็อกนะฮะเราสามารถกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องกดจากกุญแจนะฮะ นะครับ ข้างในนะฮะ ข้างในถือว่าได้เป็นเบาะสปอร์ตด้วยนะครับเบาะสปอร์ตแล้วมี multifunction พวงมาลัยนะฮะมี cruise control ล็อกความเร็วขับขี่อัตโนมัติ option มาเต็มเลยนะลูกค้า นะฮะได้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ ได้เป็นตัวท็อปด้วยเบาะสวยมากนะครับสภาพทืนอยู่ดูดีนะถามว่าเบาะมีรอยไหมมีรอยเนี่ยฮะเป็นเรื่องปกตินะรอยย่นรอยอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นเรื่องปกตินะลูกค้าแต่มันไม่เยอะนะฮะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ นะฮะพวงมาลัยมีร่องรอยบ้างนะของการใช้งานนะฮะแต่ปุ่มปรับ multifunction ต่างๆไม่มีถลอกนะฮะไม่มีหลุดหายไปไหนนะครับ นะฮะลูกค้าลองสังเกตดูนะฮะดูไม่ยากนะดูรถนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวผมใส่ ขยับขั้วแบตเตอรี่อันนี้ขั้วแบตเตอรี่น่าจะถอดไหม เดี๋ยวผม
ถอดขั้วแบตไหม
จะดูเลขไมล์นะฮะ พอดีขั้วแบตเตอรี่มันหลวมนะเดี๋ยวให้ช่างแก้ให้ใหม่นะฮะ นะครับขออนุญาตเปิดฝากระโปรงไว้เลยก็ได้นะครับ นะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ให้ดูเลขไมล์นะฮะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะครับขออนุญาตเปิดกระจกนะฮะ นะครับ
180,000
ไมล์อยู่ประมาณ 180,000 กว่าๆนะลูกค้านะฮะสภาพสวยมากนะดูงานคอนโซลต่างๆงานตัดลายไม้ต่างๆลายไม้ไม่มีแตกไม่มีลอกไม่มีบวมแม้แต่นิดเดียวนะลูกค้าสภาพถือว่าโอเคมากนะฮะได้เป็นปุ่มสตาร์ทด้วยนะครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องไว้นะเครื่องนิ่งมากครับเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวเครื่องตอนสุดท้ายนะฮะชุดงานพรมพื้นต่างๆยังดูดีนะฮะอันนี้ขนาดยังไม่ได้ฟอกนะใหม่มากนะลูกค้าดูนะพวกคิ้วยางต่างๆเนี่ยไอ้พวกยางกันฝุ่นกันเสียงยังอยู่นะฮะยังไม่หายไปไหนนะครับ ยังไม่มีหลุดนะน็อตอะไรตะเข็บเดิมหมดนะฮะแผงประตูยังดูดีครับแค่ว่าเดี๋ยวต้องล้างต้องอะไรอีกทีนี้ยังไม่ได้ล้างสะอาดเลยนะฮะ ปุ่มปรับพวกนี้ไม่มีลอกไม่มีหลุดหายนะฮะลายไม้ไม่มีแตกนะลูกค้านะงานเปิดประตูมือเปิดประตูเนี่ยยังดูดีฮะงานโครเมียมยังเงาวิ่งเลยนะฮะปุ่มสตาร์ทยังไม่มีลอกเลยครับ เป๊ะมากครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังฝั่งขวานะฮะเบาะหลังนี่แทบจะไม่มีการใช้งานเลยนะฮะผมใช้อย่างนี้เลยนะแทบจะไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยฮะแล้วเทียน่าเนี่ยแอร์เขาจะมีให้2ชุดเขาจะมีแอร์ชุดหลังให้ด้วยในข้อดีของเขาเขาเป็นรถผู้บริหารนะฮะเพราะว่าเวลาอยู่ข้างหลังนะฮะเราสามารถปรับอุณหภูมิเองได้นะครับ เราไม่ต้องใช้ข้างหน้าก็ได้แผงประตูใหม่มากนะฮะมือเปิดประตูต่างๆไร้ร่องรอยนะฮะไม่มีรอยเลยมีแต่รอยเปื้อนเฉยๆนะครับเด็กล้างยังไม่สะอาดเลยนะฮะ นะครับเยี่ยมมากนะครับนะฮะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายดูนะฮะ ฝากระโปรงท้ายนะครับนะฮะ น็อตไม่เคยแกะนะลูกค้านะฮะดูได้เลยนะฮะน็อตไม่เคยแกะนะครับเหมือนที่ผมแจ้งไปครับ ได้สภาพรถสภาพที่ค่อนข้างเดิมสุดๆมากๆเลยนะฮะอีกหนึ่งคันนะฮะตะเข็บเดิมหมดนะฮะทุกจุดนะฮะ ชายบนต่างๆนะฮะตะเข็บเดิมหมดนะฮะ พลาสติกต่างๆในขอบยางนี่ยังอยู่นะบางคันพวกนี้หลุดหายไปหมดแล้วนะฮะ คันนี้สภาพโดยรวมยังดีนะบล็อกเครื่องมือยังอยู่นะลูกค้าไม่มีหายนะฮะ ข้างล่างก็จะเป็นยางอะไหล่นะผมแกะเปิดให้ดูนะ เห็นไหมฮะยางอะไหล่เดิมนะฮะ ไม่มีผุนะข้างล่างใหม่มากนะครับพรมพื้นสะอาดมากเนี่ยพรมนี้ก็ของเดิมโรงงานเนี่ยสะอาดสุดๆเลยนะฮะ นะขอบยางต่างๆเนี่ยยังไม่มีเปื่อยไม่มีหลุดนะครับบางคันพวกนี้ฉีกไปหมดแล้วนะฮะ คันนี้สภาพถือว่าโอเคเลยนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในฝั่งซ้ายนะครับ ด้านหลังนะ ใหม่มากครับแผงประตูคือใช้คำว่าไร้ตำหนิเลยนะ มือเปิดประตูต่างๆนะฮะยังดูดีหมดนะครับ กริปเลยนะกริปเลยนะฮะ เบาะนี้เหมือนที่ผมแจ้งไปครับ แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานนะครับเบาะสภาพโดยรวมยังใหม่ยังโอเคเลยนะฮะ คือซื้อไปเนี่ยคือคุ้มมาลูกค้าราคาแบบสุดเร้าใจเลยนะคุ้มสุดๆเลยนะฮะแล้วผมแจ้งลูกค้าเสมอนะฮะลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางนะผมอยู่ติวานนท์45 จังหวัดนนทบุรีนะครับผมมีบริการส่งให้ฟรีทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะลูกค้ามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านเลยนะถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวนะฮะจะซื้อสดก็เดี๋ยวลดให้นิดนึงนะครับแล้วผมพูดเสมอนะเงินทองหายากนะลูกค้าการตัดสินใจซื้อรถอะซื้อที่ไหนก็ได้นะซื้อกับคนที่เขามีความรู้ที่เขามีผู้เชี่ยวชาญนะครับเวลาเราซื้อรถเนี่ยเงินทองหายากผมเห็นใจลูกค้านะบางทีซื้อรถไปเจอได้รถไม่ดีอะไรเงี้ยฮะได้รถไม่ดีแล้วต้องมาซื้อไปซ่อมไปซ่อมไปซื้อไปอะไรเงี้ยเงินก็ยิ่งหายากอยู่นะครับดังนั้นนะครับซื้อรถควรซื้อกับผู้ที่มีความรู้นะฮะเรื่องรถนะฮะแล้วถ้าเจอคนที่ตรงไปตรงมานะครับตัดสินใจซื้อได้เลยนะฮะแล้วก็ถ้าเจอรถอยู่กับเรานะลูกค้าไม่ต้องกลัวเรื่องระยะทางเลยผมส่งให้ฟรีถึงที่บ้านอยู่แล้วนะครับแล้วผมโอนให้ฟรีด้วยนะลูกค้าภาษีพรบผมทำให้หมดนะฮะให้ครบสมบูรณ์เลยนะฮะลูกค้านะฮะเจอรถที่ใช่ติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวดูข้างในต่อนะฮะอีกนิดเดียวนะฮะแผงประตูใหม่มากนะครับลูกค้า ใหม่มากนะฮะมือเปิดประตูต่างๆดูดีหมดนะฮะโอเคหมดเลยนะ ครับ เป๊ะเลยนะฮะ คอนโซลนะฮะไร้ตำหนินะช่องปรับแอร์ต่างๆนี่ฮะอยู่ครบหมดนะไม่มีหลุดหายไปไหนนะฮะอยู่ครบหมดทุกช่องนะฮะลูกค้านะฮะ เบาะสภาพยังดูดีเลยปีกไม่มีแตกไม่มีฉีกไม่มีหักนะฮะชายพื้นต่างๆยังโอเคหมดเลยนะครับสภาพโดยรวมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์มากนะฮะอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะเสียงเครื่องนี้ไม่ได้ยินเลยนะแทบจะไม่เข้าไมค์นะเนี่ยฮะ ไม่ได้ เรียบมากลูกค้าลองสังเกตดูนะ ห้องเครื่องต่างๆฮะน็อตไม่เคยแกะนะลูกค้าน็อตไม่เคยแกะนะตะเข็บฝากระโปรงเดิมหมดนะฮะแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานนะลูกค้า นะน็อตไม่เคยแกะเลยนะฮะตะเข็บเดิมหมดแผ่นยางนี่ยังอยู่ครบนะฮะ ยังอยู่ครบหมดเลยนะฮะ ยางเดิมหมดนะฮะ เข็บก็เดิมหมดนะครับคือสภาพสมบูรณ์มากนะฮะลูกค้า นะพลาสติกต่างๆไม่มีกรอบเนี่ยดูชุดสายไฟนะครับบางคันชุดสายไฟเปื่อยหมดแล้วครับ คันนี้ยังดูดีมากนะฮะ ดูงานโลหะนะฮะลูกยางแท่นเครื่องนะฮะตัวตั้งแท่นเครื่องนะฮะโลหะเดิมเขาอะคือสภาพอิ่มตัวครับสภาพเดิมดีมากนะดูดีมากนะฮะพลาสติกไม่มีกรอบนะฮะ นะลูกค้านะครับซื้อไปก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์ลูกค้าเพราะว่าราคาไม่ได้สูงนะออกห้างใหม่ล้านกว่าบาทนะขายแค่ 200,000 ต้นเองนะฮะยังไงก็คุ้มนะลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามรับชมนะครับยินดีรับทุกคอมเมนต์นะลูกค้านะขอบคุณมากๆครับจากหัวใจนะครับขอบคุณครับ